ถ้าพูดถึง บริบทเดิมนะครับตั้งแต่ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามประสบปัญหาที่สุดก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับแต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับเราได้นำนวัตกรรม ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเราก็ได้เปลี่ยนชื่อ จากการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงนะครับสาเหตุที่เราเปลี่ยนก็เพราะว่าเนื่องจากการทำระบบของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันมีมากมายหลายเกินไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีทั้งทำแบบถูกหลักถูกหลักในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทำแล้วไม่ถูกหลักบางพื้นที่ก็ใช้วัสดุ ที่มันเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมเช่นยางรถยนต์เช่นขวดน้ำพลาสติกนะครับเราก็เลยอยากสร้างมาตรฐานของ SGB ก็คือ Sufficiency Groundwater Bank ก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียง หลังจากที่เรามีการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำแต่ใต้ดินแบบพอเพียงนะครับปรากฏว่าปัญหาน้ำท่วมทำให้เราฉุกคิดขึ้นว่าเออหลังจากที่เรามีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์เราจะ ชักชวนพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นมาประกอบอาชีพ บ้านของตนเองก็คือโครงการสำนึกรักบ้านเกิด ก่อนที่เราจะนำในเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างเป็นมรรคเป็นผลนะครับและก็มีประสิทธิภาพ เราก็เลย ทำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเรื่องของการป้องกัน การเพิ่มศักยภาพนะครับแล้วก็การแก้ไข นะครับระบบที่มีอยู่โดยการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ประเภทของเซ็นเซอร์เข้ามาตรวจวัดนะครับแล้วก็ใช้ระบบ iot หรือ Internet of Things นะครับมาเก็บข้อมูลมาทำฐานข้อมูลเพื่อที่จะ เป็นการพัฒนาและก็เป็นการเพิ่มศักยภาพสิ่งที่เรามีอยู่ให้เข้ากับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมากยิ่งขึ้นครับนวัตกรรมของโครงการก็คือต้องเข้าใจว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นการสร้างมาตรฐานในระบบของธนาคารน้ำใต้ดินมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนและจะ ทำในพื้นที่แค่นี้จะเหมาะสมมากน้อยเพียงใดเจ็ดแปดก็เราก็รวบรวมคำถามนะครับก่อนที่จะรวบรวมคำถามเสร็จเราก็มาสร้างมาตรฐานเพื่อให้ตอบคำถามให้มาตรฐานยิ่งขึ้นโดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีของอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าระบบเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็คือการตรวจตรวจวัดนะครับหรือการตรวจจับ ตรวจจับน้ำ ชั้นน้ำใต้ดินก็คือเราก็ทำบ่อสังเกตการณ์แล้วก็ฝังเซ็นเซอร์ลงเข้าไปในชั้นน้ำใต้ดิน ตรวจวัดน้ำผิวดินเพื่อที่ให้มันดูพฤติกรรมระหว่าง น้ำบนดินกับน้ำใต้ดินมันมีพฤติกรรมในการซึมยังไงแล้วก็ปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันไหลมาถึงต้นทางกลางทางปลายทางใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดน้ำผิวดินนะครับแล้วก็ใช้พวก แอปพลิเคชันเขาเรียกว่า Command Center นะครับเชิงพื้นที่มารวบรวมข้อมูลนะครับจากนั้นเราก็ไปแสดงผลทาง จี ไอ เอส หรือทางพื้นที่ส่งมาที่ส่งในระบบคลาวด์มาที่ เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามแล้วก็ไปโชว์ที่หน้าจอให้กับพี่น้องในชุมชนเห็นนะครับว่าตอนนี้ วันนี้เดือนนี้นะครับปริมาณน้ำใต้ดินเรามีเท่าไหร่ปริมาณน้ำบนดินเรามีเท่าไหร่และมีมากน้อยแค่ไหนมีอัตราการปนเปื้อนยังไงนะครับเราจะทำจุดตั้งแต่ต้นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับเพื่อที่จะวัดผลแล้วก็เอาไปสู่ในเรื่องของการทำสมาร์ทฟาร์มแล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนลดต้นทุนผลผลิตทางการเกษตรนะครับที่สามารถช่วยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึง ผลสัมฤทธิ์ของนวัตกรรม iot คือตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกันนี่ ได้ผลอย่างอย่างอย่างดีเยี่ยมก็คือ สมมุติลำห้วยแก้วเราใส่ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่จับน้ำสามจุดก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ สมมุติว่าน้ำเวลาฝนตกแรงๆพายุเข้าน้ำไหลมา น้ำป่าไหลหลากมาพอมาถึงต้นน้ำนี่มันจะบอกเราเลยว่าลักษณะน้ำมามากน้อยแค่ไหน เราสามารถ ที่จะชี้ให้เห็น ส่งสัญญาณไปคนกลางน้ำกับปลายน้ำว่าอีกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงน้ำจะไปถึงท่านถ้ามันเยอะเราบอกว่าคุณเตรียมตัวนะมันน่าจะเกิดอุทกภัยได้นะครับหรือมันน่าจะเกิดน้ำท่วมที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้นะครับแล้วก็มันมีความปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหนนี่คือนี่นี่ด้านป้องกันนะครับด้านป้องกันเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้มันสามารถป้องกันได้อย่างชัดเจนและก็รวดเร็วนะครับแล้วก็ส่งผลภายในไม่ถึงห้าวินาทีเพราะระบบเรียลไทม์ของเราเราจะแสดงผลทุกห้าวินาทีนะครับ ความคุ้มค่า ถามว่าความคุ้มค่าและคุ้มทุนของนวัตกรรม iot ความคุ้มค่ามันอยู่ที่การประเมินเรื่องของ ว่าเราจะใช้ทำอะไรความคุ้มค่าของมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นสามารถวางแผนในการทำการเกษตรได้เร็วยิ่งขึ้นสามารถวางแผนในการบริหารจัดการน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุ้มค่าที่สุดก็คือทำให้พี่น้องในชุมชนนี่สามารถนำในเรื่องของนวัตกรรมไปต่อยอดในเรื่องของการทำเกษตรแบบสมาร์ทฟาร์มหรือเกษตรรุ่นใหม่ที่ทางรัฐบาลกำลังสนับสนุนอยู่ขณะนี้ครับ ถ้าถ้าเป็นความยั่งยืนนะครับตอนนี้มันเป็น มันเป็นยุคของที่เทคโนโลยีมีบทบาทมากที่สุดในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการ สื่อสารต่างๆนะครับฉะนั้น อีกสิบปีข้างหน้านะครับ นวัตกรรมของ iot หรือนวัตกรรมของระบบของธนาคารน้ำใต้ดิน หรือการบริหารจัดการน้ำอย่างชาญฉลาดนี่มันก็สามารถจะตอบโจทย์ไป ได้อีกเป็นสิบ สิบปีนะครับแล้วก็ยั่งยืนไปถึงการประกอบอาชีพในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตและการหาตลาดนะครับการทำเรื่องของ marketing ที่จะสามารถรู้ว่าเราปลูกพืชชนิดนี้มีตลาดตรงไหนต้องการ เราปลูกพืชชนิดนี้มีตลาดตรงไหนต้องการและเราปลูกพืชชนิดนี้มันจะมีราคาหรือไม่ เพราะว่าถ้าพืชทุกวันนี้นะครับถ้าเราปลูกเยอะมันก็ทำให้ราคาเราตกแต่ถ้าเราปลูกพืชที่พอเหมาะพอสมกับสถานการณ์หรือความจำเป็นมันก็ทำให้ราคาของพืชผลทางการเกษตรดีขึ้นครับ จริงๆการมีส่วนร่วมในเรื่องของระบบ iot นะครับหรือเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำอย่างชาญฉลาดด้วยเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับเราต้องขอบคุณบริษัท True Vision นะครับที่เห็นความสำคัญและก็ได้นำในเรื่องของซิม iot ซึ่งมันจะต้องแตกต่างจากซิมที่เรามีอยู่ปัจจุบันก็คือสามารถเป็นช่องทางของมันได้เลยนะครับส่งมาที่ตู้ส่งมาที่เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่อบต.เก่าขามก็จะเสถียรยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีหน่วยงานของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่พยายามที่จะผลักดันให้การบริหารจัดการน้ำตามลุ่มแม่น้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มแม่น้ำป่าสักลุ่มแม่น้ำโดมหรือลุ่มแม่น้ำมูลนะครับที่ส่วนของกรมทรัพยากรน้ำ รับผิดชอบอยู่อยากให้พี่น้องในชุมชนเห็นว่า ต้นน้ำเป็นอย่างไรกลางน้ำเป็นอย่างไรแล้วก็ปลายน้ำเป็นอย่างไร สำหรับหน่วยงาน ที่รับผิดชอบภายในองค์กรนะครับของเราก็จะมีส่วนของสำนักปลัดนะครับแล้วก็กองช่างเป็นผู้ดูแล กองช่างก็จะเป็นผู้ดูแล เรื่องของการบำรุงรักษานะครับการบำรุงรักษาตัวเซ็นเซอร์ตัวอะไรที่อยู่ที่อยู่ภายนอกส่วนของสำนักปลัดก็จะดูแลพวกระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็แปลงผลมาเป็น มาเป็นค่าให้กับชุมชนได้รับรู้ครับ สำหรับหน่วยงานภาค ภายนอกองค์กรของเรานะครับที่ได้มีมาส่วนร่วมแล้วก็สนับสนุนก็คือ หนึ่งภาคเอกชนนะครับก็จะเป็นส่วนของ True Vision นะครับแล้วก็ ส่วนของภาครัฐนะครับส่วนกรมก็จะเป็นกรมทรัพยากรน้ำนะครับก็ได้มีส่วนมาศึกษาดูงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับทั้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นส่วนกลางและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ แล้วก็ส่วนอบทที่ได้มีการศึกษาดูงานกับเรานะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปพัฒนาผลก็เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็ส่วนฝ่ายวิชาการนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับซึ่งได้ มาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังและก็ได้เชิญพวกเรานะครับได้เชิญพวกเรานี่ไปตั้งศาลฐานเรียนรู้นะครับทั้งเก้าฐานอยู่ที่มจรวิทยาเขตนครสวรรค์ครับ ตอนนี้ภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมภายในตำบลเก่าขามของเรานะครับก็เป็น จุดดีนะครับที่เรามี พี่พี่น้องเขาให้ความสนใจที่จะศึกษาและก็เรียนรู้นะครับเขาก็เลยตั้งกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม staff staff gauge waterman ก็คือกลุ่มผู้ดูแลระบบนะครับกลุ่มผู้ดูแล ดูแลระบบนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเช็คว่าไอ้ไอ้ที่เขาดูแลอยู่นะครับตอนนี้ระดับน้ำจากความเป็นจริงก็คือภาพ manual ก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้ากับตัวในมือถือนี่มันสอดคล้องกันไหมนะครับถ้ามันมีอะไรผิดผิดหูผิดตาหรือผิดแปลกเขาจะส่งข้อมูลทางไลน์มาที่ส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามเพื่อที่จะไปดูแลระบบแล้วก็ไปซ่อมแซมแก้ไขนะครับตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มพวกนี้นี่เป็นตัวแทนอยู่หมู่บ้านละหนึ่งคนทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับที่เขาจะดูแลให้เรา ทุกฐานนะครับทุกอาทิตย์นะครับแต่เขาจะแจ้งเขาจะดูแลทุกวันนะครับเขาจะขับรถไปดูแลแล้วก็จะแจ้งมาที่อบตเก่าขามว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติในตัวของตัวรับสัญญาณเอ้ยตัวส่งสัญญาณ ตอนนี้องค์กรที่เป็นสาธารณกุศลที่เขาจะมาดูงานก็ มีมีหลายองค์กรแต่เขายังไม่ได้ มาดูงานในเรื่องของระบบ iot นะครับเขามาดูงานเกี่ยวเนื่องในเรื่องของระบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงมาดูฐานเรียนรู้นะครับเพราะว่าองค์กร ภายนอกที่เป็นสาธารณกุศลนี่ เขาเขายังไม่ถึงจุดที่จะต้องทำทำตัวนี้นะครับ